คุณเคยรู้สึกไหมว่า ความฝันของคุณมันใหญ่เกินไป ใหญ่จนทับตัวคุณเองจนขยับไม่ได้ ความตั้งใจที่อยากจะเขียนหนังสือสักเล่ม อยากจะวิ่งมาราธอนให้จบ อยากจะสร้างธุรกิจของตัวเองให้สำเร็จ มันเหมือนภูเขาสูงตระหง่านที่ตั้งอยู่ตรงหน้า พอเงยหน้ามองยอดของมัน เรากลับรู้สึกท้อแท้ หมดแรง หมดหวัง ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มก้าวเท้าแรกด้วยซ้ำ ความรู้สึกนี้มันเหมือนมีเม็ดทรายเล็กๆ เล็ดลอดเข้าไปในเปลือกหอย ในตอนแรกมันอาจเป็นแค่ความระคายเคืองเล็กน้อย เป็นเสียงกระซิบในหัวที่บอกว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่างกับชีวิตนะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเม็ดทรายเม็ดนั้นไม่ได้หายไปไหน มันยังคงอยู่ตรงนั้น คอยเสียดสี สร้างความเจ็บปวดอยู่เงียบๆ จนกลายเป็นความรู้สึกหนักอึ้งที่กัดกินใจเราอยู่ทุกวัน เราหลายคนพยายามจะแก้ปัญหานี้ด้วยการพยายามคายเม็ดทรายนั้นทิ้งไป พยายามจะลืมความฝันนั้นเสีย หรือไม่ก็พยายามรวบรวมพลังทั้งหมด เพื่อจะปีนภูเขาทั้งลูกให้จบในวันเดียว สุดท้ายเราก็ล้มเหลว แล้วก็กลับมาจมอยู่กับความรู้สึกผิดหวังเหมือนเดิม แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าในธรรมชาติ หอยมุกมันไม่ได้ทำแบบนั้น เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาสร้างความระคายเคือง มันไม่ได้พยายามจะผลักไสไล่ส่ง แต่กลับทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย และน่าเหลือเชื่อที่สุด มันค่อยๆ ปล่อยสารที่เรียกว่าเนเคอร์ หรือชั้นมุก ออกมาเคลือบเม็ดทรายนั้นไว้ทีละชั้น ทีละชั้น ชั้นแรกที่เคลือบลงไปนั้น แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันไม่ได้ทำให้ความระคายเคืองหายไปในทันที มันไม่ได้เปลี่ยนเม็ดทรายให้กลายเป็นไข่มุกในพริบตา มันเป็นแค่การกระทำที่เล็กน้อย จนดูเหมือนไร้ความหมาย มันเหมือนกับที่เราตัดสินใจจะเขียนหนังสือ แล้วเราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วเขียนแค่หนึ่งประโยค มันเหมือนกับที่เราอยากจะมีสุขภาพดีขึ้น แล้วเราลุกขึ้นมาวิดพื้นแค่ครั้งเดียว มันเหมือนกับที่เราอยากจะใจเย็นลง แล้วเรานั่งลง หลับตา กำหนดลมหายใจแค่หนึ่งนาที มันดูไร้สาระใช่ไหมครับ หนึ่งประโยคจะกลายเป็นหนังสือได้อย่างไร วิดพื้นครั้งเดียวจะสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างไร แต่หอยมุกมันไม่ได้หยุดแค่ชั้นแรก วันต่อมามันเคลือบอีกชั้นหนึ่ง แล้ววันต่อๆไปก็อีกชั้นหนึ่ง วันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า ชั้นบางๆที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เริ่มซ้อนทับกันอย่างช้าๆ เงียบๆ แต่มั่นคง มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้น มันคือความสม่ำเสมอที่อาจจะน่าเบื่อ แต่กลับทนพลังที่สุดในโลก เม็ดทรายที่เคยแหลมคมและสร้างความเจ็บปวด ค่อยๆ ถูกห่อหุ้มด้วยความนุ่มนวลทีละนิด ความระคายเคืองค่อยๆ ลดลง ความเจ็บปวดค่อยๆ กลายเป็นความคุ้นชิน และในที่สุดมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน จากหนึ่งประโยคในวันแรก กลายเป็นหนึ่งย่อหน้าในสัปดาห์ต่อมา กลายเป็นหนึ่งบทในเดือนถัดไป จากการวิดพื้นหนึ่งครั้ง กลายเป็นสิบครั้ง กลายเป็นวินัยในการออกกำลังกายทุกเช้า จากหนึ่งนาทีแห่งความเงียบ กลายเป็นการค้นพบความสงบภายในใจตัวเอง เวลาผ่านไปเป็นปี สิ่งที่เคยเป็นเพียงเม็ดทรายแห่งความระคายเคือง ได้แปลสภาพกลายเป็นไข่มุกที่งดงาม กลมมนและมีคุณค่า นี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงครับ อนาคตที่ยิ่งใหญ่ของเรา มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากการตัดสินใจที่กล้าหาญเพียงครั้งเดียว แต่มันถูกถักทอขึ้นจากการกระทำเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆในทุกวันต่างหาก พลังไม่ได้อยู่ที่ขนาดของการกระทำในวันแรก แต่อยู่ที่ความต่อเนื่องของการกระทำนั้น เมื่อคุณทำสิ่งเล็กๆนั้นซ้ำๆจนเป็นนิสัย ตัวตนของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไป คุณไม่ได้พยายามที่จะเป็นนักเขียน คุณคือนักเขียนที่เขียนทุกวัน คุณไม่ได้พยายามที่จะเป็นคนสุขภาพดี คุณคือคนที่ดูแลตัวเองทุกวัน การเริ่มต้นแค่วันละนิด มันไม่ใช่การเดินทางไปสู่เป้าหมาย แต่มันคือการสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา ทีละชั้น ทีละชั้น เหมือนกับที่หอยมุกสร้างไข่มุกขึ้นมาจากความเจ็บปวดของตัวเอง อนาคตไม่ได้สร้างขึ้นจากการก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ มันก่อร่างสร้างตัวขึ้นจากการกระทำเล็กๆ ที่เราเลือกทำในวันนี้ แล้วเพื่อนร่วมทางของผม วันนี้เม็ดทรายของคุณคืออะไร และคุณจะเริ่มเคลือบมันด้วยชั้นแรกที่บางที่สุดด้วยการทำอะไร